สวัสดีครับ ช่วงนี้ กระแสข้าวเหนียว มะม่วง <laughs> พี่โชว์เสียงดัง
เราจะเอากะทิ ใส่ในหม้อแล้วก็ใส่ส่วนผสมมีแป้งข้าวเจ้า มีเกลือป่น น้ำตาล มันน่าจะน้อยไปนะถึงสองเลยเนาะ
อืม
เอ้าทำไม ไม่ใช่กะทิมันเสียแล้ววะทำไมเป็นใสๆ
ฮะ
ทำไมกะทิมันใสๆหรือมันนอน
มันแกะหรือยังอ่ะเดี๋ยว
ยัง ไม่เสียหรอกมัน อ้าวไปเกลือป่น เค็มไปเล่มไปเล่มนิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะน้ำตาลหวานอยู่แล้ว แล้วก็ แป้งข้าวเจ้าเขาจะทำให้กะทิข้น
ต้องให้ด็อกเตอร์ถ่ายให้ดีกว่า ด็อกเตอร์ถ่ายให้หน่อยกินด้วยแต่ค่อยว่ากัน
อืม
ตั้งตั้งกล้องถ่ายเองแหละกิน
เดี๋ยวจะถ่ายรูปอวด
อืม อีกจานหนึ่ง กำลังทำอีกจานหนึ่งอยู่เนี่ย โอ้โห
นะ
อันนี้ต้องราดก่อน มันต้องบิด บิด อ่า
ต้องจานหน่อยนะ
อืมมีจานใหญ่กว่านี้ป่าวะ
นี่จะถาด เอาถาดวะ
หัก เดี๋ยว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 ด็อกเตอร์รอถ่ายจานนี้
มะม่วงอะไรเธอ นาชนกป่ะ
เห็นปะ
อืม
นาชนกใช่ไหม
มะม่วง
ทองดอกไม้
อะไรนะ
นาดอกไม้
สีทอง นี่ก็จานนี่เนาะ มันหน่อยนี่อันนี้สิหวานนี่บักม่วงหวานเฮานี่ หวานมาคักเลยนี่
อืม เขาชากับกินอีหลีก็คนละเรื่องกันแบบนี้
อืม
ข่อยยังบ่ได้ทายเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งไป
มันบ่งามหรอเฮ็ดใหม่บ่
เห็นไหมเลยจานไหมเลย อันนี้ก็เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวจะกินกับหน่วยอื่น อ๋อ
เดี๋ยว
เอาไปเอือดรถเยอะแยะเดี๋ยวต้องเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถือไปไว้ข้างนอกแล้วถ่ายรวมเลยสวยๆอันนี้มันรก อย่างนี้
นี่ครับตื่นมาแล้ว
นี่เฮ็ดซีอยู่ว่าพี่นี่แก้นี่นะ
ตื่นมาแล้วครับ
โอ้ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เนี่ยเฮ็ดนี้
นี่เราวันนี้ก็ทำ อาหารเขาเรียกอะไรเนี่ยของหวานใช่ไหม
เออ
dessert ที่แบบนี้เขาเรียกอะไร อาหารเป็นของหวาน ตามกระแสนะครับนะครับวันนี้
นี่บ่เบียร์
ยูทูบเบอร์ จิเปีย นะครับ ลงทุนหาม่วงมาเลย
อยากกินซื่อๆหรอกอยากกินด้วยแหละ
นะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะเป็นจองแฮนเดอร์
เงินกับบ่มี
คนอื่นเขาจะกินแบบนี้แต่ผมจะกินแบบนี้
อะไรคือแห้งครับ
แฮนคือแง้ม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  ดูดเอา
มีเรื่องอย่างนี้ในโลกด้วยเหรอครับ
ได้
กดเวลาแห้งแล้วรู้สึกยังไงครับ
แฮนแล้วมันได้ดูดด้วยมันก็หวานครับ
เหรอครับไม่เคยไม่เคยแห้ง
ผลจากการกินเอ่อ
ไม่เคยแห้งมาก่อนเลย
อันนี้อันนี้ผลจากการกินมะม่วงหรือเปล่าครับเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ มะม่วง อะไรฮะ
มีนิทานจะเล่าให้ฟังนะครับเรื่องนกเขาทวง นกเขาทวงตาเอ่อ
โอเคตื่นมาก็เจอของหวานเลยครับนี่พิเศษมากชีวิต
เกลียดมากน่าเกลียดมาก
ได้อาบน้ำ อ่าโอเคครับ ก็ อันนี้ก็จากบ้านเราเนาะเขาเรียกอะไรฮะ
ลาดลาดลาดอันชันลาดเลยลาดเลยยายลาดเลย
อ่าอัญชันครับนี่อัญชันจากบ้านครับที่ปลูก
ลาด
คุณยาย อันนี้ข้าวเหนียวก็จากนาเรา
เอามันก็แม่เอาก็ก็อันนั้นไม่เป็นบ่ เอานั่นอันนั้น
คนละอันกัน
คุณยาย คุณยายจะเอาอย่างมาลาด
อันนี้อันอันนู้น
มันคนละอันกัน มึงนี่ก็ว่าอยู่มันซื้อใสๆนี่
อันนั้นมันใส่บ่หมด
เออ
นะครับเนี่ย
เดี๋ยวจะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันจะถ่ายแบบ
ข้าวจากนา พี่โช
เดี๋ยวนะ
วาย นะครับ
คุณคุณยายล่ะพี่โชพี่โชพี่โช
ตื่นมาก็เจอของหวาน
พี่โชโรยอันนี้ไหมโรยถั่วไหม อ่ะเอาถั่วมาโรยให้คุณยายหน่อย
ข้าวเหนียวจากนาของเราครับทำด้วยใจครับแต่ไม่เคยไปนา
เราใช้เราใช้ถั่วโก๊ะแก่นะครับเพราะว่าขี้เกียจคั่ว
นะอันนี้โกแก่เหรอ
ใช่เพราะขี้เกียจคั่วก็ได้แม่แม่แม่ไม่ซื้อด้วยซ้ำ
เออ
โอเค
อืม
เดี๋ยวจะไปกินกัน นะครับตื่นเดี๋ยวจะอาบน้ำก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจานนี้เสียเส้นเนี่ยเรานี่
ว้าว
เออ
ใครขึ้นเวรอดนะครับ
เดี๋ยว
โอ้
ลงอีก
ไป
ท่านอาจารย์ดรนิตยาป้องกันภัยว่าข้าวเหนียวหนึ่งชุดจ้านะครับโอ้ยดูคงไม่เหลือครับ
แล้ว ลงอีกแล้ว
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ลงทุนเลยวันนี้นะครับได้มากี่กิโล
อะไรนะซื้อมาซื้อมาสี่โลครับสี่โลร้อย
มะม่วงมะม่วงสี่โลโอ้
ของไอ้พาณิชย์จังหวัดนะครับ
โอ้โอเคอุดหนุน
ร่วมกับเกษตรกรนะครับแต่ว่ากินไปลูกหนึ่ง
อุดหนุนอุดหนุน นะครับ อ่าเดี๋ยวจะ ทดลองอันดับแรกขอไปอาบน้ำ
อันดับแรก
แปรงขี้เขียวก่อน
นี่อันนี้เสียของหวานของหวาน
ขอบคุณครับโอ้เดี๋ยวว่างๆจะทำให้ทานครับอาจารย์ดร นิตยาป้องกันภัย ขอบคุณครับ นี่ อันนี้ของคนอื่นกินแต่ผมจะกินตัวนี้ชอบ โอเคครับ